สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการบ้านอยู่สบายนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็อยู่สบายสมชื่อเลยค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกค่ะ อาทิเช่น โรบินสันศรีราชานะคะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะ จากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอีกด้วย รายล้อมนะคะ ไปด้วยทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านอาหารต่างๆค่ะ และยังอยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่หน้าบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 173/5 ค่ะทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาดพื้นที่ 28 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเรามีการติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้แล้วรอบๆตัวบ้านนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม จัดแบ่งโซนได้หลากหลายค่ะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องรับแขกและห้องนั่งเล่นค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายอาทิเช่น โซฟาโต๊ะรับแขก ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆนะคะ เมื่อเดินลึกเข้ามาค่ะ บริเวณกลางตัวบ้าน ก็จะมีค่ะเป็นห้องเก็บของขนาดเล็กนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณใต้บันไดค่ะ และเมื่อเดินลึกเข้าไปนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ก็ยังมีโซนพื้นที่ค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถจัดตั้งนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ และมีประตูบานสไลด์ค่ะ สามารถเปิดออกไปเป็นบริเวณด้านข้างตัวบ้านได้ค่ะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมห้องไว้ให้ 1 ห้องค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ อาทิเช่นห้องทำงานได้ค่ะ บริเวณชั้น 1 ค่ะ จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ ด้านหลังตัวบ้านค่ะ ก็จะมีบริเวณห้องครัวขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ มีทั้งตู้เก็บของซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็พอเดินออกมาด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เรามีการต่อเติมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังตัวบ้านนี้ก็คุณผู้ชมสามารถเพิ่มพื้นที่ส่วนขยายนี้ค่ะทำเป็นโซนครัวเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะนั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางนะคะคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะอาทิเช่นเตียงนอนถึงขนาด 6 ฟุตค่ะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยค่ะ และอีก2ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะอาทิเช่นห้องทำงานห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระได้ค่ะ และห้องน้ำชั้น2ค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอยู่สบาย เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันศรีราชา ขับตรงไป 290 เมตร แล้วเบี่ยงซ้าย จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท 23 ขับตามทางเข้าไปประมาณ 650 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริงหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะทางช่องทางต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook JAssetManagement YouTube ค่ะเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะและฝากไว้ด้วยนะคะกับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะให้คุณดาวน์โหลดฟรีไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะคุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะอาทิเช่นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่าพร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับ EP หน้าพวกเราจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ